ที่เก็บขวดก็เก็บแต่ขวดอย่างเดียว นะคนที่เก็บอวนก็เก็บอวนอย่างเดียว คนที่เก็บพลาสติกก็เก็บพลาสติกอย่างเดียว คนที่เก็บเป็นประเภทรองเท้าก็เก็บรองเท้าอย่างเดียวนะครับ ถ้าถึง แล้วก็พอเราเก็บเสร็จเราจะมาถ่ายรูปขยะที่เราเก็บได้ มีอะไรบ้าง
พวกผมเนี่ยเป็นตัวแทนกลุ่ม Trash hero นะครับ กลุ่ม Trash hero ชุมพรเนี่ย ก่อตั้งมาแล้วประมาณ สอง ปี แต่ Trash hero จริงๆ Trash hero
นี่ที่ ที่ เคยมาซื้อที่บ้านเนี้ย
ใหญ่เนี่ย ตั้งมาแล้ว หกปีในประเทศไทยนะครับแต่ผู้ก่อตั้งเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ
ปากหาดใช่ไหมเนี่ยบ้านเนี้ยเออ เขา อ๋อ
แล้วก็ในชุมพรเนี่ยเราก็เก็บขยะกันทุกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละครั้งนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมเรื่องเอ่อเรื่องนี้มาตลอด สอง ปี การใช้ พวกขยะที่มันไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ คิดว่า ทรัพยากรเนี่ย ทะเล หรือป่าไม้หรือน้ำมันดิบอะไรพวกนี้ที่จะมาทำผลิตพวกพลาสติกพวกนี้มันก็ต้องหมดไป เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าของที่ ไม่สามารถเอากลับมารีไซเคิลได้นะครับ ก็ แค่นี้ครับผม นะครับถ้าไม่คือไม่สามารถมาร่วมเก็บได้ก็คือช่วยกันลดขยะ นั่นแหละ
เขาเอาไว้ตรงนี้
อ่าแล้วขยะอะไรบ้างครับที่บ้านคุณสุนรับอะฮะ ใครมีขยะมีอะไร
ผมไม่ได้รับซื้อของเก่านะ แต่ผมเอาส่งพวกนี้
เอาไปให้เขาฟรี
ไปบริจาคต่ออย่างเช่นกล่องนมเนี่ยจะเอาตัวไอ้นี่ฮะอลูมิเนียมไปใช้ทำหลังคา แล้วก็ตัวกระดาษเนี่ยจะเอาไปย่อยไปทำเป็นโต๊ะเตียงโต๊ะเก้าอี้ให้กับนักเรียนตามโรงเรียนในชนบทโครงการของพระเทพอะครับ เอ้ยโครงการขององค์พานะครับ แล้วก็ส่วนพลาสติกถุง ไอห่อเนี่ยแพ็คห่อน้ำเนี่ยครับอันนี้สามารถเอากลับมารีไซเคิลเป็นเม็ดพลาสติก แล้วก็เอามาใช้ในอุตสาหกรรมอีกนะครับ ถามว่าการรีไซเคิลคุ้มไหมมันไม่คุ้มในต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์ แต่ว่ามันคุ้มในเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ เพิ่มขึ้นอีก นะครับ
ได้เลยนะครับ เราจะมีอุปกรณ์ไว้พร้อมแบบนี้นะมีพร้อมหมด แล้วก็เราจะใช้ระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับในการทำกิจกรรมเก็บขยะ สำหรับอาทิตย์หน้านี่อาทิตย์หน้านี่เราไปที่แหลมแท่นก็มีสำนักงานอัยการไปมีโรงเรียน อ่า
เอ้าพี่ไม่ได้เติมสิบเก้า World Clean Up Day วันที่สิบเก้าเป็น World Clean Up Day พอดี